สวัสดีครับ วันนี้มาเจออีกแล้วนะครับ ผมทนายธีรเมธนะครับ หรือทนายเบลนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการแก้เผ็ดลูกหนี้นะหัวหมอนะครับที่ นะครับมาขอติดต่อกู้ยืมเงินนะครับ แล้วก็เสนอดอกนะครับร้อยละ2ร้อยละ3ร้อยละ4ต่อเดือนนะครับ พอได้เงินไปแล้วนะครับผ่อนเฉพาะดอกนะครับ พอคิดว่า ผ่อนดอก นะครับ ให้กับทางเจ้าหนี้แล้วเนี่ยครับ เป็นเงินเพียงพอกับเงินต้นแล้วก็หยุดจ่ายอย่างนี้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้คำแนะนำครับวิธีปราบเซียนลูกหนี้หัวหมอนะฮะ เดี๋ยวเราไปติดตามครับ
แถวบ้านผมเรียกว่าอันนี้กดดันครับ
ผมมองว่าเป็นปัญหาร้อยแปดพันเก้าจริงฮะเป็นปัญหาที่เจ้าหนี้ทุกคนต้องเจอครับไอ้พวกลูกหนี้หัวหมอที่ชอบติดต่อมายืมเงินนะครับ กับทางเจ้าหนี้นะครับ 20,000 บาท 30,000 บาท 40,000 บาทบ้างอย่างนี้นะฮะ โดยเสนอดอกเบี้ยนะครับ ให้กับทางเจ้าหนี้เนี่ยครับร้อยละ2ร้อยละ3ร้อยละ4นะครับจ่ายทุกวันนะครับหรือจ่ายทุก10วันหรือจ่ายทุกเดือนนะครับ พอ ลูกหนี้ได้รับเงินไปแล้วเนี่ยฮะก็มีการจ่ายมาบ้าง นะครับแต่ก็ พอ จ่ายดอกเบี้ยมานะครับเท่ากับเงินต้น นะครับ ลูกหนี้ส่วนใหญ่ครับชอบอ้างข้อกฎหมายนะครับว่าเงินที่เราจ่ายเงินที่เราได้รับนะครับจากทางลูกหนี้นะครับมันเพียงพอนะครับหรือเท่ากับเงินต้นไปแล้วเราก็จะหยุดจ่ายไม่ยอมให้ดอกเบี้ยนะครับ วิธีแก้เผ็ดนะครับกับลูกหนี้เหล่านี้นะครับ เบื้องต้นเลยฮะเราต้องเข้าใจก่อนครับว่า ไอ้ตัวแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ไอ้ตัวลูกหนี้หัวหมอนะครับนำไปใช้นะครับมันเป็นกรณีที่นะฮะ ลูกหนี้นะครับคนยืมเนี่ยฮะจ่ายดอกเบี้ยมาให้นะครับแล้ว พอจ่ายทบต้นแล้วก็จะหยุดจ่ายนะครับแต่จุดสำคัญนะครับจุดหลักๆนะครับ ในการที่เจ้าหนี้จะไปเรียกร้องเอากับเงินต้นนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยฮะ มันสามารถทำได้นะครับถ้าการกู้ยืมเงินครั้งนี้นะครับ คนที่ติดต่อมาขอยืมนะครับคือลูกหนี้นะฮะและติดต่อมาเพื่อขอจ่ายดอกเบี้ยให้กับเราเนี่ยคือลูกหนี้นะฮะเช่นนี้นะฮะ ทางลูกหนี้จะต้องจ่ายเงินต้นคืนนะครับถึงแม้นะฮะจะจ่ายดอกเบี้ยมาแล้วนะครับเกินต้นก็ตามนะครับก็ยังมีหน้าที่นะครับต้องจ่ายดอกเบี้ยต้องจ่ายเงินต้นนะครับคืนให้กับเรานะครับแต่ถ้าเป็นกรณีนะครับที่ทางเจ้าหนี้เองนะฮะเป็นคนเสนอนะครับเป็นคนติดต่อหาลูกหนี้นะครับแล้วก็เสนอบอกว่าลูกหนี้ อยากได้เงินกู้สักก้อนไหมนะฮะ ฉันคิดร้อยละ10ร้อยละ20ก็แล้วแต่นะฮะถ้าเป็นแบบนี้นะครับเป็นกรณีที่เจ้าหนี้นะครับเป็นคนติดต่อไปหาลูกหนี้เองเพื่อให้เขากู้ยืมเงินแบบนี้นะฮะเขาสามารถลูกหนี้ไอ้หัวหมอคนนี้มันสามารถอ้างได้เหมือนกันจุดตัดสำคัญอยู่ที่ว่าใครเป็นคนขอนะครับขอกู้ ใครเป็นคนเสนอปล่อยกู้นะครับถ้าเจ้าหนี้เป็นคนเสนอปล่อยกู้ นะครับแบบนี้เจ้าหนี้ลูกหนี้นะฮะสามารถใช้ข้อต่อสู้ดังกล่าวได้นะครับว่าจะไม่จ่ายเงินต้นให้แล้วนะครับจะจ่ายเฉพาะดอกเพราะดอกที่ได้มามันเท่าๆกับเงินต้นนะครับแต่หากเป็นกรณีที่นะครับลูกหนี้เป็นคนเสนอหรือติดต่อมาหาทางเจ้าหนี้เองนะครับว่าวันนี้ฉันเดือดร้อนฉันต้องการเงินด่วนนะครับขอให้เธอเนี่ยนะครับปล่อยกู้ให้ฉันหน่อยได้ไหมนะครับเดี๋ยวฉันให้ดอกเบี้ยร้อยละ5ร้อยละ10ก็แล้วแต่นะฮะถ้าทางเจ้าหนี้ตกลงโอเคแบบนี้นะครับ ลูกหนี้ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะใช้นะครับใช้ช่องว่างนะครับตรงนี้นะครับเพื่อมาบอกปัดที่จะไม่จ่ายเงินต้นนะครับดังนั้นวิธีแก้เผ็ดก็คือ1ให้ลูกหนี้มันพิมพ์มานะครับว่าลูกหนี้เป็นคนเสนอนะครับขอกู้ยืมเงินพิมพ์ในทางไหนครับทางไลน์ทาง Facebook นะครับได้หมดเลยนะครับ ว่าฉันขอกู้และเสนอดอกเบี้ยแบบนี้เพื่อใช้เป็นหลักฐานว่าถ้าหากวันหนึ่งนะครับไอ้ลูกหนี้มันหัวหมอนะครับเราจะได้มีหลักฐานส่วนนี้ครับไปเรียกร้องเอาเงินต้นนะครับคงเหลือนะครับหรือนะครับทำสัญญากู้ยืมเงินนะครับให้มันชัดเจนไปเลยนะครับว่าลูกหนี้เป็นคนเสนอดอกเบี้ยนะครับเป็นคนเสนอเงินกู้ขอกู้เงินนะครับกับทางเรานะครับแบบนี้นะครับก็สามารถใช้เป็นข้ออ้างในทางกฎหมายได้นะครับถ้าวันหนึ่งลูกหนี้ผิดนัดผิดสัญญานะครับวันนี้เบื้องต้นประมาณนี้ฮะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาเจออีกทีนึงครับว่าวิธีแก้เผ็ดไอ้ลูกหนี้นะจะต้องทำยังไงต่อนะครับ
แถวบ้านผมเรียกว่าอันนี้กดดันครับ